สวัสดีครับ1นาทีมีสาระกับน้าเล็กครับวันนี้พามารู้จักกับ ลูกบอลที่ใช้บริหารมือนะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็คงทำงานนะใช้มือนะเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ผ่อนคลายบ้างไม่บริหารมือบ้างอาจจะมีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บหรือว่าการอักเสบของเอ็นข้อมือได้นะเนี่ย เราทำงานเหนื่อยๆใช้มือเยอะไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์นะเราก็สามารถที่จะบริหารได้นะเนี่ย นะ ทั้งสองมือนะบริหารกันได้นะว่างๆนะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ หลังจากที่ ทำงานหนัก นะก็ผ่อนคลายบ้างนะเนี่ย ก็มีวิธีการหลากหลายแล้วแต่ใครจะคิดค้นมาว่าจะบริหารแบบไหนก็ขอให้ได้ใช้ การ กล้ามเนื้อข้อมือในการบริหารได้